วันนี้นะครับ วันนี้ในนามของบริษัท AIA ครับ ได้มีโอกาสมอบเช็คสินไหมมรณกรรม จำนวนเงิน 627,500 บาท ให้กับผู้รับประโยชน์ คุณพี่อารมณ์ฝ่ายชาวนานะครับ อันสืบเนื่องมาจากการจากไปของคุณพ่อพันตรีเฉลียวฝ่ายชาวนา นะครับ ซึ่งได้ทำประกันชีวิตไว้กับบริษัท AIA และท่านได้ ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทำ เคลม สินไหมนะครับ จากวันพฤหัสที่แล้วมาถึงวันนี้เป็นวันจันทร์ก็ใช้เวลาประมาณ 4 วันนะครับ ซึ่งทางบริษัท AIA ก็ได้อนุมัติเช็คสินไหมมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้นะครับถ้าหากแม้ว่า ดวงวิญญาณของคุณพ่อพันตรีเฉลียวฝ่ายชาวนา ได้สถิตอยู่แห่งหนใด ก็ได้โปรดรับรู้ว่า ในนามของตัวแทนประกันชีวิต AIA ได้ทำหน้าที่ของตัวแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ดวงวิญญาณของท่านสู่ สวงสวรรค์ และในวันนี้ก็ได้ถือโอกาสมอบเช็คสินไหมนี้ให้กับทาง พี่อารมณ์ฝ่ายชาวนาผู้รับประโยชน์ต่อไปครับ